มีการคาดการณ์ว่าภายในปีนี้กองทัพไทยจะได้เครื่องยิงปืนใหญ่อัตราจร M777A1 จากสหรัฐอเมริกาถึง 12 ชุด และว่ากันว่าในสงครามยูเครนกับรัสเซีย ปืนใหญ่ M777A1 ของสหรัฐอเมริกาได้ส่งไปให้ยูเครนใช้แค่เพียง 6 ชุดเท่านั้น และมันก็สามารถทำให้กองทัพรัสเซียเละเป็นโจ๊กเลยทีเดียว มันสามารถทำลายรถถัง ยานหุ้มเกราะ รวมกันได้มากถึงกว่า 1,200 คันเลยทีเดียว จากลูกกระสุนที่สหรัฐมอบให้ยูเครน 3,000 ลูก การคิดการใหญ่ของนักวิชาการลาว และผู้นำของกองทัพลาว กับผู้นำกองทัพเขมร และชี้เป้าเอาเขตพื้นที่ของแผ่นดินสยามมาแบ่งกัน หากได้รับขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงที่ได้จากจีน ที่คาดว่าจะยิงจากฐานที่ตั้งในทะเลที่เขมร ที่ดาวเทียมสหรัฐอเมริกาตรวจเจอ มีเป้าหมายยิงมาลงที่กรุงเทพและภาคตะวันออกของไทย มันจึงเป็นเรื่องที่ง่ายมาก หากจะยึดเอาแผ่นดินสยามจากอาวุธของมหาอำนาจอย่างจีน แต่ในความเป็นจริงแล้ว ปัจจุบันกองทัพไทยได้ร่วมกับกองทัพเกาหลีใต้ ได้มีการทดสอบการส่งดาวเทียม ตรวจหาฐานที่ตั้งขีปนาวุธที่เป็นภัยคุกคามต่อประเทศจำนวนหลายดวง และมีโดรนตรวจหาที่ตั้งฐานปล่อยขีปนาวุธในระยะไกลหลายร้อยกิโลเมตรได้สำเร็จแล้ว แถมมีโดรนขนาดใหญ่ที่หลีกเลี่ยงการตรวจจับจากเรดาร์ที่สามารถบินได้ยาวนานติดต่อกันได้ถึง 30 ชั่วโมงเลยทีเดียว พร้อมกับติดตั้งขีปนาวุธอานุภาพทำลายล้างสูง พร้อมยิงได้ทันทีอีก 2 ลูก รวมไปถึงฝูงบินขับไล่จำนวนหลายลำ รวมไปถึงโดรนทำลายเรือรบในเขตน้ำตื้นอย่างอ่าวไทยที่ติดกับฐานทัพเขมร ที่พร้อมจะจมเรือรบขนาดเล็กและขนาดกลางได้ทั้งหมด เพราะเชื่อว่าเรือดำน้ำของจีนและเรือรบของจีน จะไม่สามารถวิ่งผ่านเข้ามาสู่น่านน้ำมหาสมุทรแปซิฟิก ลงมาในเขตน่านน้ำของอินโดจีนได้ เพราะที่นั่นมีทั้งฐานทัพเรือจากสหรัฐอเมริกา อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ และเวียดนามรอป้องกันอยู่ และรายล้อมถูกปิดด้วยเรือรบของชาติพันธมิตรทุกด้าน ด้วยภูมิศาสตร์ทางประเทศที่แผ่นดินสยามได้มา จึงมีความปลอดภัยต่อการรุกรานของชาติมหาอำนาจอย่างยิ่ง เพราะทั้งสหรัฐอเมริกา ยุโรป และจีน ไม่สามารถที่จะส่งเรือรบของตนเองเข้ามาสู่น่านน้ำของประเทศไทยได้ทั้งสองทาง เพราะจะต้องผ่านการป้องกันน่านน้ำจากประเทศเพื่อนบ้านทั้งหมดทุกด้าน มีสิ่งเดียวที่เขมรกับลาวมานั่งฝันหวานเอาว่า พี่ใหญ่อย่างจีนจะส่งอาวุธมาช่วยลาวกับเขมรเพื่อยึดประเทศไทยได้ ก็ต้องรอให้จีนต่อเรือรบขึ้นมาในประเทศเขมรเท่านั้น เพราะต้องใช้เวลาที่ยาวนานมากกว่าจะสำเร็จได้สักลำ และการตั้งฐานยิงขีปนาวุธในเขตทะเลของเขมร ก็เป็นพื้นที่ที่โล่งแจ้ง และตั้งระบบป้องกันการถูกทำลายได้ยากมากๆ หากพี่ใหญ่อย่างจีนส่งฝูงบินมารบกับไทย ก็เชื่อมั่นได้ว่าจีนก็คงจะไม่กล้าที่จะทำแบบนั้น เพราะจะเป็นการประกาศสงครามกับชาติที่ปกครองในระบอบประชาธิปไตยทั้งหมดในทั่วโลก แต่ถ้าหากจีนคิดจะส่งเครื่องบินรบมาให้ทหารเขมรขับเอง ก็เชื่อมั่นว่าทหารเขมรนั้นคงจะพาเครื่องบินรบของจีน บินตกเหวกันระนาว และทำให้จีนต้องสูญเสียเครื่องบินรบไปแบบฟรีๆหลายลำและไม่คุ้มค่าเลย การปิดปากเงียบของผู้นำลาว และวางท่าทีเฉยเมยต่อคำพูดของนายสายสมรชัยสอนประธานมวยลาวที่ออกมาเข้าข้างมวยเขมร กับการส่งสัญญาณให้นักวิชาการลาวออกมาพูดถึงการต้องการพื้นที่ของสยามกลับไปเป็นของลาว ในช่วงเวลาที่ประจวบเหมาะกับที่ผู้นำเขมร เริ่มเล่นเกมเคลมวัฒนธรรมไทย และฮุนเซนก็ตั้งเป้าหมายเอาไว้ในใจว่า หากยึดแผ่นดินสยามได้ก็มีข้ออ้างได้ว่า แผ่นดินสยามและวัฒนธรรมต่างๆนั้น ล้วนแล้วเกิดมาจากอารยธรรมของเขมรทั้งสิ้น และคนเขมรก็ต้องการยึดทั้งหมดกลับคืนมาให้กับประเทศเขมร ในขณะที่ผู้นำลาวก็ฝันหวานไปว่า อารยธรรมและพื้นที่ทางภาคอีสานของสยามทั้งหมดก็ล้วนเคยเป็นประเทศลาวมาก่อน และอาจจะถึงเวลาที่ลาวจะยึดทั้งหมดกลับคืนมาเป็นพื้นที่การปกครองแบบคอมมิวนิสต์ลาว มันจึงกลายเป็นสาเหตุที่สำคัญที่มีนัยยะและน่าสงสัยอย่างยิ่งว่า เหตุใดประเทศเพื่อนบ้านทั้งสองประเทศจึงหาญกล้าได้ขนาดนี้ และใช้กีฬากุนขแมร์อุปโลกโลกขึ้นมาในช่วงเวลานี้ และไม่ได้สนใจเคารพกฎกติกาสากลของใครหน้าไหนทั้งสิ้น ซีเกมยังไม่เริ่มขึ้นเขมรก็เริ่มเกมก่อกวนด้วยการเก็บค่าลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดกีฬาพื้นบ้านอันอัปยศและห่วยแตกที่สุดจากไทยในราคาที่แพงแสนแพง นี่จึงมองว่าผู้นำเขมรกำลังเล่นเกมอะไรกับแผ่นดินสยาม กับกีฬาที่ห่วยๆที่อาเซียนมองกันว่าเป็นกีฬาที่ต่ำทรามที่สุดตั้งแต่มีการจัดการซีเกมขึ้นมาเลยด้วยซ้ำ และตามด้วยประธานมวยลาวที่กล้าแสดงความโง่ของตัวเองออกมาว่าโบกตอคือต้นแบบของมวยไทย ทั้งๆที่โบกตอเป็นเพียงการละเล่นกีฬาการออกกำลังกายเท่านั้นที่ยูเนสโกเขาบันทึกเอาไว้ และมันก็ไม่เกี่ยวข้องอะไรเลยกับกุนขแมร์กีฬาที่ทั่วโลกไม่เคยรู้จัก แต่ฮุนเซนกลับกล้าบังอาจเอากฎกติกามวยไทยของอีฟมามาใช้แบบหน้าตาเฉย นี่คือเจตนาและเป้าหมายที่แท้จริงที่เขมรกับลาวต้องการให้ไทยสร้างความขัดแย้งขึ้นมากับกลุ่มประเทศอาเซียน และก่อนหน้านั้นไม่นาน ทหารเขมรได้ใช้ปืนไล่ยิงคนไทยให้ออกจากพื้นที่ของคนไทยในเขตพื้นที่ติดต่อกัน และการกระทำอย่างจงใจ และดูเหมือนจะมีใบสั่งมาจากเบื้องบนของเขมรด้วย การพยายามทำลายซอฟต์พาวเวอร์การท่องเที่ยวของไทย และการออกมาโจมตีการท่องเที่ยวของไทย และแนวโน้มที่ไม่ให้คนจีนมาท่องเที่ยวในประเทศไทยของจีน และใช้เงินสนับสนุนจากรัฐบาลให้คนจีนบางส่วนมาท่องเที่ยวลาวกับเขมรเพื่อสร้างภาพเท่านั้น เราจึงได้ภาพคนจีนบางกลุ่มที่เดินทางมาท่องเที่ยวลาวกับเขมรด้วยใบหน้าที่อมทุกข์ ทั้งเดินตากแดดและไม่มีสถานที่ไหนเลยที่น่าอภิรมย์ใจ มันจึงเทียบกันไม่ได้เลยกับคนจีนกลุ่มใหญ่ที่เดินทางมาท่องเที่ยวในประเทศไทยกันอย่างมีความสุข ภาพสถานทูตจีนเอาคนจีนมาแต่งชุดไทย เพื่อเตรียมโปรโมทประเพณีสงกรานต์ของเขมรและช่วยเขมรเคลมวัฒนธรรมของไทย และพี่ใหญ่อย่างจีนก็เตรียมลงนามรับรองว่า ประเพณีสงกรานต์นั้นมีแหล่งกำเนิดมาจากอารยธรรมของเขมรโบราณ จากหลักฐานหินแกะสลักของปราสาทหินที่เก่าแก่โบราณ ทุกอย่างล้วนถูกวางแผนเอาไว้ทั้งหมด จากการประเมินสถานการณ์ทางการเมืองของไทย ที่รัฐบาลไทยอยู่ในช่วงความอ่อนแออย่างมาก และคาดการเอาไว้ว่า รัฐบาลชุดใหม่ของไทยนั้น จะตัดงบกลาโหมทางทหารลง และลดบทบาทของกองทัพให้อ่อนแอลง โดยมุ่งเน้นในเรื่องการค้ามากกว่าจะคิดปกป้องแผ่นดินไทยทางด้านทหาร แต่เดชะบุญความผิดพลาดมันดันมาเกิดขึ้น รัฐบาลไทยอยู่ในช่วงที่อ่อนแอมากก็จริง แต่ความสามัคคีเลือดรักชาติไทยกลับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ อย่างน่าตกใจ หลายคนเริ่มมองเห็นภัยร้ายจากจีนและประเทศเพื่อนบ้านทั้งสองประเทศที่อยู่ติดกับเรามานาน รวมไปถึงในหลายประเทศในอาเซียน ก็เริ่มที่จะมองเห็นพฤติกรรมที่แปลกมากและมีพิรุธของลาวกับเขมรเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ และนั่นมันทำให้หลายประเทศในอาเซียน ต้องรีบเตรียมตัวกับการวางแผนยุทธศาสตร์ทางการทหารให้เข้มข้นยิ่งขึ้น และหลายประเทศเริ่มเชื่อว่าจีนต้องมาสร้างฐานทัพในประเทศเขมรกับลาวอย่างแน่นอน เพื่อขยายอำนาจทางทหารลงมาสู่ภูมิภาคอาเซียนแบบเต็มตัว นอกจากพลังอำนาจอาวุธทางทหารแล้ว แต่พลังอำนาจของโลกโซเชียลก็มีพลังอำนาจมากกว่าอาวุธทางการทหารเสียอีกในยุคปัจจุบัน ภาพสื่อข่าวที่ส่งต่อกันของกลุ่มทุนจีนสีเทา ที่ใช้เม็ดเงินจำนวนมหาศาลเพื่อเข้ายึดพื้นที่กรุงเทพมหานคร ย่านการค้าที่สำคัญของคนไทย รวมไปถึงการขยายอิทธิพลไปทางภาคเหนือ ภาคตะวันออก ภาคใต้ และภาคอีสานในอนาคต โดยที่มีคนไทยขายชาติและนิยมจีนให้ความร่วมมือด้วย ภาพการปลอมแปลงข้าวหอมมะลิไทยของจีน รวมไปถึงการเข้ายึดครองพื้นที่ทำกินของคนไทย คนลาว และคนเขมรเพิ่มมากขึ้น ภาพธุรกิจจีนสีเทาที่มีอิทธิพลและพัวพันกับอดีตนายพลของไทย ทั้งตำรวจทหาร นักการเมืองที่โกงกินชาติ และสามารถซื้ออำนาจต่างๆ ในประเทศไทยได้อย่างง่ายดาย เริ่มเป็นที่หวาดกลัวและสร้างความตื่นตระหนกไปทั่วอาเซียน นี่คือแผนการเข้ายึดพื้นที่ในยุคสมัยใหม่ของมหาอำนาจที่ปกครอง